สวัสดีครับ อยู่ที่ทุ่งนาแอดมินนะครับ ป้าเมื่อครึ่งสวนกันเมื่อกี้นี้ครับ เข้าไปโอ้ตกใจหมด หมามันกัดกัน <laughs> ตัวเล็กแม่นะครับ อืมสองตัว อืม ตากแดดอาบแดดครับ ตอนค่ำเดี๋ยวพาไปดู หอยที่ป้าเขาเก็บมาให้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว ผมไม่มีเวลามาเอาครับ กล้องก็ผ้ามัว เช็ดกล้องก่อนครับ กล้องผมก็มัวมัวครับ นี่นะครับที่ป้าเขาเก็บมาให้นี่ เยอะครับเดี๋ยวเอาไปแบ่ง ที่บ้านนะครับ นี่ครับบรรยากาศ เป็นภาพสลัวสลัว เดี๋ยวเขาเอาพริก ไปให้นะครับ เอาพริกไปให้ อยู่ข้างใน บ้าน ไม่มีใครอยู่ขนำ ไม่มีใครอยู่ขนำ บรรยากาศดีนะครับ นี่ครับ วิวสวยหน้าที่ไลฟ์สดเลยครับเนี่ย ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะครับไม่ค่อยได้ทำคลิปหรอกครับแล้วก็ ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะครับ บรรยากาศงามแห้งงามหลายครับนี่ บรรยากาศงามแห้งครับ ยามแรงสี่โมงกว่าๆนะครับตอนนี้ <coughs> บรรยากาศภูเขา สวยมีสระลูกนึงครับอยู่อยู่ข้างหลังนะครับ เลี้ยงปลาเลี้ยงปูเลี้ยงปลา ไม่ได้ซื้อไม่ได้หาครับค่าขยันแถวนี้นะครับ ของกินของอยู่ครับ เสียงธรรมชาติก็ลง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  <laughs> หากินหญ้าเล็มหญ้าอยู่นะนี่ <laughs> <coughs> เดี๋ยวหาที่ใส่ หอยกลับไปก่อนนะครับ กะละมังหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอากะละมังกลับไปเลย เดี๋ยวค่อยเอามาส่งครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ใส่เอากะละมังไปเลยครับ เดี๋ยวให้ดูครับ กะละมังหนึ่งครับหอยเชอรี่นะครับ ถ้าหอยปังไม่เป็นแบบนี้ครับ หอยปังลูกเท่านี้เนี่ยใหญ่กว่านี้ครับ หอยปัง หอยเชอรี่จะลูกแบบนี้ครับ ที่ป้าเขาเก็บไว้ให้ครับ <coughs> แล้วก็พริกก็นู่นครับ กล่องผมคือมั่วแท้ เก็บไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยเอากระมังมาส่ง บรรยากาศดีดีครับหน้าไลฟ์สดตรงนี้นะครับ บรรยากาศสวยมากครับ ข้าวก็เริ่มออกรวง ทั้งข้าวดอ ข้าวงันข้าวงันคือข้าวกขอนะครับกขหก ข้าวข้าวดอคือข้าวกขสี่นะครับมันจะได้เกี่ยวก่อนจะได้กินก่อนนะครับ แถวนี้เขาใส่ ดำปักดำสองอย่างสามอย่างข้าวเจ้าข้าวเจ้าสิบห้าครับข้าวมะลิแถวนี้นะครับ ที่เขาดำปักดำก่อนเริ่มสุกแล้วนะครับเริ่มสุกแล้ว สักหน่อยน่าจะได้เกี่ยวเก็บเกี่ยวนะครับเดือนหน้านะครับ มาไม่มีใครอยู่ครับ ออกมาเลย เดี๋ยวสักหน่อยก็จะเข้าไปในบ้านนะครับเอาพริกไปส่งที่บ้านนู่นเลยครับ แม่เก็บได้สองกิโลหกขีดครับให้ป้ากิโลหนึ่ง ก็ส่งให้พี่เขาโลหกขีดครับ ภูเขา ช่วงนี้มันหน้าหน้าฝนครับปลายฝนแล้ว ก็ยังใบไม้ต้นไม้ยังเขียวอยู่ครับถ้าหน้าแล้งเดือนสี่เดือนห้าครับเดือนเมมีนาเมษานี่ ใบไม้แทบไม่มีครับภูเขานี่สีเหลืองเลยครับเหลืองอร่ามเลย สวยเดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปในบ้านครับ ไม่รู้ว่าลุงไปไหนป้าก็ขี่รถ ขับรถเข้าไปคนเดียวสวนกันเมื่อกี้นี่ครับ ว่าจะเอาพริกมาส่งให้แล้วก็ มาเอาหอย เมื่อกี้คือเหมือนเห็นเดินอยู่ครับ ไม่รู้ไปไหน เดี๋ยวเข้าไปส่งที่บ้าน ข้างในบ้านนะครับบ้านกกอกนะครับ อันนี้อยู่ทุ่งนาบ้านกกอกนะครับตอนนี้ <coughs> ตอนเย็นน่าจะไม่ได้ไลฟ์สดนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตาม <coughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้สั่งผ้ามาครับ มีพี่ๆเขาสนใจเป็น ผ้าแบบเป็นเป็นผืนนะครับ แบบยังยังไม่ตัดสำเร็จครับสวยครับ แต่ราคามัน เพิ่มนิดหน่อยครับนิดหน่อยที่ พี่ๆที่เขาเอ่อทักไลน์หลังบ้านมาครับโทรมาอยากได้แบบผ้าผืนเนี่ยผมก็สั่งแบบผ้าผืนมาครับแบบไม่ได้ตัดสำเร็จนะครับ มันก็ขึ้นนิดหน่อยนะครับผ้าผืนผมเอา ลอง เอามาผืนหนึ่งครับเมื่อกี้นี่ก็ก็ ขายแค่แบบ ราคาเอ่อ เหมารวมกับ ตัดสำเร็จเลยนะครับเพราะว่าราคาแพงกว่า ผ้าที่ตัดสำเร็จนะครับเพราะว่ามันสวยครับนั่น เดี๋ยวผมจะเอามาขายอีกอยู่ครับเดี๋ยว ขายให้พี่ๆที่เขาสนใจแบบ ตัดให้ทันกฐินนี้นะครับ บุญกฐินทำบุญกฐินนะครับ ไว้ใส่ ไปวัดทำบุญกฐินนะครับ รอบนี้จะเอามาอีกอยู่ครับ เพราะว่าพี่ๆเขาโทรมาแล้วก็ทักหลังบ้านมาอยากได้เยอะอยู่นะครับก็เลยเอามาอีกนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูโฆษณาให้นะครับ บรรยากาศสวยครับแต่นี้ นี่ ภูเขาล้อมรอบนะฮะถ้าไม่บังนี่ก็ ภูเขาทั้งหมดครับล้อมรอบทั้งข้างหลังรถ ภูเขาทั้งหมดนะครับ นู่น วันนี้น่าจะไม่ได้ไลฟ์สดนะครับแต่จะทำคลิปอยู่นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเอาหอยไปเก็บก่อนแล้วก็เอาพริกไปส่ง ป้านะครับที่แม่เก็บ <laughs> ไปแล้วครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับคลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย